เข้าสู่เกม MINI PET RUN RUN นะคะมันเป็นเกมที่อยู่ใน <laughs> เครื่องของพี่นะคะ ซึ่งแบบว่าพี่ก็เห็นความน่ารักของน้อง พี่ก็เลยลองมาทำคลิปดูนะว่ามันจะน่ารักหรือไม่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน MINI PET RUN RUN ค่ะเอ้ยพี่ว่าน้องมีความน่ารักบ้างแหละ เอาไปเจ้า Pet Room พี่เพิ่งโดนพี่ชายเอ็มมาขู่ออกมานะคะ พี่โดนขู่ทั้งว่าอ้าพุดเดิ้ลน่ารักนะคะ เขาชอบขู่ว่าถ้าพี่มอลลี่ซนหรือว่าแอบทำอะไรโดยที่ไม่บอกพี่กับสามีพี่นะ เขาจะทำอย่างงู้นอย่างนี้ ทุกอย่าง ต้องอยู่ภายใต้แบบ ไม่มีอะไรน่ารักเลย ก็มีเนี่ย ทุกอย่างต้องอยู่ภายใต้ความที่แบบเขาให้เราทำนะคะ โอเค โอเค แต่ เอ้ยมัน <laughs> เหมาะสมจริงๆ มันเหมาะสม อะไรอะพี่งงเอ้ย นี่คืออะไรอ๋อ กดขวาไม่ได้ continue อ๋อ เข้าใจแล้ว คือถ้าเราไปซ้าย อ๋อ นี่ ไอ้เดี๋ยวก่อนผีมา อ้าว ผีมาช่วยด้วย ช่วยด้วย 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 อย่า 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 มาพี่ชายเอ็มเลย เวน เหมือนเขากำลังที่จะแบบ มาฆ่าพี่มอลลี่อ่ะ ผีร้ายอ่ะ เฮ้ย เราต้องหนีให้ทัน คือเราจะต้องแบบ ซ้ายขวา ซ้ายขวา เฮ้ย แต่พี่จะบอกว่าเกมนี้มันอยู่ในเครื่องพี่ พี่ไม่รู้ว่า น้องๆจะเล่นกันยังไงอ่ะ มันชื่อ MINI PET RUN RUN น่ะ มันอยู่ในเครื่องของมือถือพี่ โอ้ยผีร้าย ผีมันตามมาแล้ว โอ้โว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 ้ ขอร้องได้โปรดเธอกลัวแล้ว ดูสิ พอพี่โดนพี่ชายเอ็ม แบบว่าดุอ่ะ พี่กับได้ต้องมาเล่นเกมที่มันต้องหนีผีร้ายอ่ะ ดู ไม่หรอก แต่พี่ชายเอ็มพี่กับสามีพี่อ่ะ เขาไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้นหรอก ชิบะ อินุ เจอกี เอาตัวเดิมอ่ะ พุดเดิ้ล โอเค พี่จะออกผจญภัยโลกกว้าง อีกครั้งหนึ่งนะ พี่คิดว่านะ อายุอย่างพี่แล้วเนี่ย มันคงไม่เป็นไรหรอก มันจะต้องรอดสิ เราจะต้องรอด นี่ พี่วอลลี่ต้องรอด เอ้า อะไรเนี่ย <laughs> ได้โอกาสอีกครั้งหนึ่ง คือพี่อะทำผิด2ครั้งแล้วไง คราวนี้เคยเลยโดนลงโทษแบบจริงๆอะ คือทำค่าขนมหายไง คือพี่ไม่ได้ทำหายอะไรหรอก พี่ก็แค่พาผู้ใหญ่ไปกินข้าวอะ แล้วก็แบบซื้อตุ๊กตา อะไรอย่างเงี้ย ก็กลับกลายเป็นแบบ ก็ผิดเยอะอ่ะ พี่ก็งงนะ ชีวิตพี่เนี่ย เอ้า พูดมากไม่ได้อะ เปลี่ยนตัวบ้างอะ รอตัวนี้ <laughs> น้องแงว เอ้ย น่ารักว่ะ เอาใหม่ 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 พี่อยากรู้ว่าพี่จะได้สูงสุดอะเท่าไหร่ อะ ต้องมีสตินิดนึง คือถ้าให้พี่อะไม่ต้องพากไปนะ แล้วให้พี่เล่นไปแบบไม่ต้องพากอะ รับรอง พี่เล่นได้ดีเลยแหละ แต่เนี่ยคือบ่นนะ แต่พี่รู้สึกว่าชีวิตพี่อะมันแปลกจริงๆนะสาวๆ สาวๆเคยเห็นไหมแบบประมาณว่า ค่ะ คือถ้าแบบพี่ไปเจอเรื่องอะไรมาก่อนหน้าที่พี่จะเจอเกมอะ พี่ก็จะแบบ เหมือนเมื่อกี้โดนพี่ชายเอ็มกับสามีดุใช่ไหม เรื่องแบบว่า ชอบเอาเงินไปเลี้ยงคนอะ เขาก็เลยไม่ให้พี่ถือเงินเลยอะตอนเนี้ย แล้วก็ เขาก็หาว่าพี่ใจดีเกินไป คือเขาก็จะไม่ให้พี่คุยกับใครทั้งสิ้นนะคะ เพราะว่าพี่อะ มักจะถูกคนแบบ เห็นคุณค่าแค่เฉพาะแบบ ตอนที่พี่อะ มีค่าขนมมา เขาก็เลยมองว่า มันเป็นค่าขนมของเขา คือเราใจดีอะใจดีได้ แต่ไม่ใช่ใจดีจนแบบว่าหมดเป็นหลายๆล้านแล้วแบบ ไม่มีคนแบบ เห็นใจอะไรอย่างเงี้ย ทำไมผีมันเร็วขึ้นน่ะ น่ารักมั้ย พี่ว่านะ พี่อะก็ทำดีที่สุดแล้ว เพียงแต่มันพอเราโตขึ้นเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะมีประสบการณ์ที่แบบ ที่ทำให้เราผิดพลาดไปได้ แต่พี่รู้สึกว่าความผิดของพี่มันว่าจะเป็นความผิดที่แบบ พี่ทำความฝันพี่อย่างเงี้ย พี่ก็ผิด หรือว่าไปเป็นแบบ พี่พาผู้ใหญ่ไปทานข้าวมาก อะไรอย่างเงี้ย ก่อนเขาจะตายจากไปอ่ะ อันนี้พี่พูดตรงๆ พี่ก็ผิด อย่างเงี้ย คือมันต้องดูด้วยอ่ะว่าพี่มอลลี่ผิดหรือว่าคนอื่นผิดนะ พี่ก็ทำหน้าที่ของพี่อ่ะ อย่างเช่นพี่แบบ ขายตุ๊กตาได้ พี่ก็ เออ ได้418คะแนน เออ พี่ขายตุ๊กตาได้พี่ก็แบบก็ใช้ไปแต่แบบ ก็พี่ไม่รู้พี่นึกว่ามันเป็นค่าขนมของสามีพี่อะไรเงี้ย บ่นไปก็เท่านั้นแหละ ยังไงก็ต้อง ถูกดุ น่ารักไหมพี่เล่นให้ดูหลายนาทีแล้วนะเนี่ย พี่แบบกลัวผีร้ายอะมันเหมือนพี่ชายเอ็มอะ แต่ถ้าเกิดเขาวันหนึ่งเขาเลิกจะตามพี่แล้วอย่างเงี้ย มันก็เศร้านะ เพราะเราก็คงไม่มีตุ๊กตาใช่ป่ะ ก็ไม่ได้อะเพราะงั้นก็ต้องมีเขาแหละ พี่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะดุพี่ทำไมนะบางทีนะ ทั้งที่พี่ก็ทำนู่นทำนี่ให้นะ ทางที่ดีที่สุดนะ พี่ไม่ต้องคุยกับใคร ดีที่สุด จบ พอคุยปุ๊บจะผิดทันที โอเค ตามนี้แหละ ไปลองหาเล่นเอาแล้วกัน MINI PET RUN RUN ค่ะ พี่ขอบ่นหน่อยเหอะ แต่มันก็น่ารักจริงอะ